สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดำเนินการขายที่ดินที่จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นที่ดินเปล่าพร้อมสวนผลไม้ มีทางเชื่อมไป แหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวได้ค่ะ เดี๋ยวเราดูในแปลงที่ดินกันเลยนะคะ ก็ ที่ดินของเราติดถนน ลาดยางเลยค่ะ ตรงข้ามกับรีสอร์ท นะคะ อันนี้ที่ดินของเรา ตรงข้ามกับรีสอร์ทสวนนาคพิรุณนะคะ เข้ามาจะเจอสวน รีสอร์ทสวนนาคพิรุณแล้วก็จะเจอที่ดินเลยค่ะ เป็นที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่ค่ะ มีทั้ง ผลไม้หลากหลายเลยค่ะ มังคุดเงาะลำไยมะม่วงมีทุกอย่าง นะคะ พื้นที่ 14 ไร่ค่ะ นะคะ เป็นที่สวนผลไม้ ผลไม้พร้อมเก็บได้เลยนะคะ เป็นธรรมชาติดีมาก นี่นะคะเป็นผลไม้ที่แจ้งไป มะม่วง ส้มโอ มีเงาะด้วยค่ะ นี่นะคะ มีถนนเชื่อมตลอด สวนนะคะ ที่ขายเนื่องจากว่าไม่มีใครดูแลค่ะ ผลไม้พร้อมเก็บได้เลยนะคะ ธรรมชาติดีมากค่ะ ซื้อสวนที่พร้อมเก็บผลไม้ได้เลย นี้เป็นส้มโอนะคะ ส้มโอก็มีลูกอะ มีลูกเก็บได้เลย นี่ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ นี่อันนี้ใกล้เขาค่ะ เป็นสวนผลไม้ อันนี้ตอนนี้เรายังไม่ทราบจำนวนต้นว่ามีเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็นัดเข้ามาคุยกันได้ค่ะ สำหรับท่านที่หาพื้นที่ทำสวนนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยกับแอนได้ค่ะ 0865241186 แล้วก็อีกเบอร์ 0922522241 นะคะ ยังไงก็ลองติดตามแล้วก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมแอนจะแจ้งให้อีกนะคะ